นะครับ ตาแดงๆหันหน้ามาให้ เที่ยงคืนละนี่ฮะ แกะ เรียบร้อย รอยหัว ส่วนใหญ่รอยเห็นหัวนะมันจะยิงเข้าหัว ทันเปล่า โอ้ยลูกดอกผมไปเลยฮะ ดูดิ <laughs> งอเลยเพิ่งเปลี่ยนลูกดอกมา ไม่ลอยสายเลย สรุปงานครับผมวันนี้ไม่อยู่ดึกครับ เราก็ได้ตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
ต่อก่อนนะครับ มาส่องปลาคืนนี้เนี่ยเป็นคืนที่3ที่4นะครับผมปลามัน ลอยปากนะครับต้องส่องเก็บตามช่องเล็กๆนะครับเมื่อคืนก็ได้ไปเยอะเลย40 กว่าตัวนะฮะลงไว้ที่ Facebook นะผลงานแล้วก็มาเก็บเล่นช่วงบ่ายช่วงมาไปซื้อของแล้วมาแวะก็ได้อีก10 กว่าตัวแต่เสียดายตอนบ่ายนั้นไม่มีแบตมาถ่ายให้เห็นภาพนะครับ เห็นแค่เอามือถือถ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับเสียดายมากครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ มาเอาไม้ฮะนู่นน้าอันส่องอยู่ตรงนู้นไฟอยู่นู่น ส่วนนัดต้นนะครับกับ น้าตั้มนะครับผมกลับบ้านแล้วครับมาช่วงเย็นแล้วก็ ไปทานข้าวส่วนน้าคัลเลอร์ปีเตอร์มาช่วงเที่ยงโอ้โหโกยไปเต็มถังเลยครับผมคงไม่มาแล้ว ไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ดีกว่านะครับผมมืดหน่อยนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับถ่ายกลางคืนนี้ผมไม่ได้เอา GoPro ติดหัวนะครับผมเพราะว่าบนหัวเราติดไฟแล้วมันไม่มีที่ให้ติดเพราะฉะนั้นผมจะเอา GoPro ติดหน้าอกอาจจะไม่ค่อยเห็นช็อตยิงนะครับผม ต้องขออภัยด้วย มาเดี๋ยวนี่อุปกรณ์ของเรา มีไฟมีหน้าไม้ มา มืดนิดนึง ติดไข่มันมีไข่ตรงนั้นนี่ ไม่ โอ้ยิงจนยางจะขาด เนาะ โอ้โหถอยหลังบังกิ่งไม้ ยิงทะลุ ใบนี้ไปเลยฮะ มาเด้อปลาตัวแรก โอ้ยตัวกระต่อยเดียว ก็จะได้ <laughs> อยู่ปลาเกลือครับนิดเดียวเอง อ่ะ หมานๆครับ ประมาณตัวแรกเล็กใหญ่นับหนึ่ง นอก ให้มันโดนซะบ้าง นี่ยิงยังไงก็ไม่โดนนี่ มันชิดท้อใจเนี่ย หงายท้องอยู่นะที่นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว มา หลังจากปลดล็อกหนึ่งตัวแล้วแต้มสองก็มานะครับ เอา มาเล็กใหญ่นับหนึ่งฮะ ดีกว่าแห้ว แก๋ว โดนไหมโดนโดน เหมือนไอ้กดนะตอนที่ผมเห็น เฮ้ยใสสวยใสสวย เฮ้ย นี่แหละปลานี่แหละที่เราต้องการ เฮ้ย อ่อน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 หูใสสวยครับไอ้กด ตาแดงๆหันหน้ามาให้ ปลาเนื้อดี แจ๋วมันหมานครับ ใสสีสวย
เอาครับนะกี่ตัวแล้วครับนะ
โอ้ กดใสสวย
สวยเลย
เพิ่งมาเหรอ
มาครับ
เฮ้ยเมื่อคืนไม่มากัน คืนนี้ ยิงง่ายกว่านี้ วันนี้ปลายังไม่ล่องเห็นไฟก็ลงปลาพวกนี้ ใช่ไหมเนี่ย
วนดูก่อน
โอ้ยสับจนลางไหม <laughs> ก็มันเห็นไฟไม่ได้มันถอยลงเร็ว
ไปเลยครับ
ใช่ยิงยาก ถ้าขึ้นเหมือนไอ้ตัวเนี้ยตายหมดนี่ ตัวนี้ขึ้นสวย เพราะดึกๆว่ามันถึงจะขึ้นเมื่อคืนมันก็ดึกอยู่เด้เพราะเมื่อคืนมาก็เที่ยงคืนละนี่ฮะ แจ๋ว โอ้เข้าหัวพอดีเลย โดนไหม เฮ้ยโดนโดน โดน เอาเออนึกว่าไม่โดน รอยสวยขนาดนี้ รอยสวยอย่างนี้ทุกตัวนะ เรียบร้อย รอยหัว ส่วนใหญ่รอยเห็นหัวนะมันจะยิงเข้าหัว เจ็ดดราม่านะเชีย เราหาอาหารครับมันหวาน แน่น
โอ้โหลูกดอกโคตรดี
เรื่องปกติดัดเอา
นี่อยู่ตรงเนี้ย เอ้าโอ้ยลงเลย
ทักไม่ได้ ตัวเล็กๆนี่เหรอนี่เหรอตาแดงๆนี่เหรอ
ไม่นะ ไม่ใช่ตัวนั้นไซส์เดียวกันนี่
นี่ไงนี่ไง หันหน้าหรือหันข้างเลย <laughs> ลงไปละ ทันไหม
ไซส์เดียวกันเลย
เฮ้ยทันเฉย
ไซส์เดียวกันเลยเมื่อกี้
เฮ้ยทันเฉย ทันเฉย
นั่นไงมาแล้วนะเห็นไหมนะ
โอ้ยโอ้ย เอาซับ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  ไอ้นี่ก็ลอยไปหาเพื่อน
หาย
อะไร
เชี่ย
เอาดู ได้ยัง นี่ หลอกไปให้แล้ว
ไหนมัน โอ้โหแล้วมันเอียงอะไร
โอ้ยปลายปืนจะติดปลาแล้วเลย ต่ำๆไว้ต่ำๆไว้ โดนหลังพอดี
เฮ้ยขาด
โอ้ยไปแล้ว บอกว่าต่ำๆไว้มันหลอกตา
กะไม่ถูกเลย ไม่ใช่คนลูกดอกมันกิน
เฮ้ยมันยิงฉลับไปอีกแล้วบิดช่างมัน
สวย
ไปซับเนี่ยมันหลุดไปอย่างนี้แหละที่เห็นเป็น หลังเป็นแผล ไปซับ
ซึ่งพลาดหนึ่งตัว ไม่เป็นไร
ดู รอยคนยิงถากหลังมันเกหลังขาบ น้ำมันใสหลอกตา มันมา ทันเปล่า โดนก้อนหินเหรอทำไมดังตุ๊บอย่างนั้น เฮ้ยทันอยู่เว้ย
ไม่โดนยิงไม่ทัน
ทันอยู่ ทันอยู่ กำลังถอยลงพอดีนี่เห็นตั้งแต่รอบนั้นละ
ไม่ได้ยิงผมไม่ได้ยิงตั้งสี่
โอ้ยโดนก้อนหินถึงว่าไม่ลอยสาย
ยิงตั้งสี่ตัว ได้มันตัวเดียวเอง
พวกนี้มันต้องชิงไหวชิงพริบไอ้นี่ก็กำลังจะลงดู เพิ่งเปลี่ยนลูกดอกมาสับใส่ก้อนหินก้อน <laughs> นั่นปุ๊กเลยเมื่อกี้นี่
เจอไซส์โลเลยนะเมื่อกี้นี่
เหรอ
เพิ่งเจอ
โอ้ยลูกดอกผมไปเลยฮะ ดูดิ <laughs> งอเลยเพิ่งเปลี่ยนลูกดอกมา ไม่ลอยสายเลย เอา ค่อยเปลี่ยนลูกดอกครับรถอยู่ใกล้ๆนี่มา เรียบร้อย อลิเก่า ตัวนี้หลังเป็นแผลอลิเก่า น็อก เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้วปลาหายไปไหนอะ เอาเฮ้ย ยิงปลานอกยังไงแล้วปลาไม่ติดสายมาวะเนี่ย เฮ้ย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  ไม่ใช่แล้วหลุดไปได้ไง หงายท้องลงไปตรงเนี้ย เอา ตัวกันแล้วไปไหนแล้ว เอา ยิงปลาจนน็อกหงายท้อง ไม่ติดสาย โอ้ย จะว่าเถอะเว้ย น็อก โดน ถ้าลอยติดผิว แบบนี้ทุกตัวมันยิงง่ายฮะแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยลอยติดผิว เห็นไฟมุดปั๊บวันนี้มันไม่น็อกนะฮะ นี่ มาสิ ใสสวยอยู่นะ ได้อยู่ใส นี่ก็ได้อยู่ครับ เอ้ย อ้าวสวย เนี่ย มันหมานครับผม ดูกันต่อครับ อุ้ยหันหน้าเข้า หันหน้าเข้า หันหน้าเข้า ไม่ยอมหันข้างด้วย ไม่ยอมหันข้างด้วย ยอมหันข้างด้วย เมื่อกี้มันหันหน้านะครับผมต้องเดินมาข้างๆ ช่องหน้าเรายิงยากครับ ถ้าเป็นกลางวันนี่ไม่ได้กลัวกลางคืนนี่ยิงยากครับ ยิงข้างๆเป้าใหญ่ดีกว่า เอาชัวร์เอ้าหลุดเหรอเอออยู่ ไม่หลุด โย่ นี่ ใสสวย โอเคเล็กใหญ่นับหนึ่ง โดนหรือเปล่า โดนอยู่เว้ย เฮ้ยมองส่งก็ยังตัวใหญ่อยู่ ยิงมาก็ตัวเล็กเนี่ย
ใช้นี่เยอะ
ใช่ครับ เห็นแต่ข้างๆหัวเห็นหัวโผล่มา มันจะตัวใหญ่ เอาเด็กใหญ่นับหนึ่งคือเก่าแหละ โอ้ ติดอะไร โดน ติดมอง มองนี่ใส่ไม่เก็บสักที ไม่ใช่ปลาติดมองนะ <laughs> ลูกดอกเราไปติด นี่ฮะ ใส่แล้วก็ไม่มาเก็บเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โอ้ย มองถี่ นะแต่ขออนุญาตปลด เด็กใหญ่นัดดิ่ง มันหมา โดนไหม ไซโลเลยนะเนี่ยตัวนี้เฮ้ยโดน ไม่ใช่ไซโลหมายถึงไซส์ใหญ่กว่าตัวนั้น มองไปตกใจเลยกำลังดูตัวเล็กอยู่ นี่เป็นเกาะไข่นี่อีกแล้ว เกาะทำไม โอ้ตัดลึกเกินเอ้ย นึกว่าตัดลึกเกิน นี่ติดข่ายถี่เข้าอีกแล้วนะครับผม ใส่ก็ไม่มาเก็บครับ โอ้ย ปลาเราก็วิ่ง ไซส์สวยฮะ กว่าจะปลดได้โอ้ย ขายใครก็ไม่รู้ ใส่ 2-3 วันแล้วไม่มาเก็บนะฮะปลาเน่าเต็มอยู่ นะ มันหมานครับ แจ๋ว โดนเปล่าวะเฮ้ยโดน <laughs> มันลอยไปบังใบไม้ยิงทะลุไอ้ใบนี้ไปเนี่ย โดนเฉย ฟุกไป เอ้าขาดเนื้อ ตกตรงนี้หาย กำลังชมว่าฟุกไป แสดงว่าโดนสองตัวนะนี่ โดนสองตัว อันนี้โดนลูกหลงไอ้ตัวเล็กนี่ ไปตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่ขาดเนื้อร่วงตรงนี้ ไปจ้อยโอ้ได้รางวัลปลอบใจ <laughs> ตัวใหญ่หลุดเหลือตัวเล็ก เสียงมัน102เมื่อกี้นี่ โดน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะโดน
โดน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนจะโดน โอ้ยไม่กล้าดึง ยิงขาดเนื้อไปสองตัวแล้วเลยวันนี้
ฮะ
ดึงอย่างนี้ขาดเนื้อไปสองตัว มา ติดมาใหญ่ เราก็ต้องมองลูกตาแดงๆของมันก่อนสิ ยังไง สวยๆโอ้โหแจ๋ว
แบบอ้วน
ลุยกันต่อครับ นี่ อย่าบอกนะ โอ้โห ไอตัวนี้มันการแสดงจริงๆเลย อ๋อใช่ ว่าไม่โดน เพราะครั้งก่อนมันก็ทำแถไปอย่างนี้แหละแล้วมันก็ เหมือนไม่โดน โอ้ปลามันเป็นแผล ถึงว่า ดูดิ ปลาเป็นแผล โดนเหล็ก โอ้โดนยิงหลังฉีกไม่รู้กี่รอบแล้ว ใช่จะไม่ work กับตัวนี้ เดี๋ยวค่อยพิจารณาครับตัวนี้ ก็สรุปผลงานนะครับอันนี้ผลงานของน้าสองก็ได้ไปทั้งหมด8แต้มนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราบ้างนะครับผม นี่นายเอกเพิ่งตามมานะครับผมนายเอกยังไม่มีแต้มครับตามมาช้าครับตามมาดึกครับผมเพิ่งเสร็จธุระครับ อ้าวเดี๋ยวยกหน้าไม้หลบทางนะอันตราย โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมกันนะครับ นี่วันนี้ ผลงานรวมก็มีคัดไซส์บ้างนะครับผมมีปลาเกลือบ้างนะครับก็ ปนๆกันไปนะครับผมนับแล้วได้ทั้งหมด13แต้มนะครับผม นี่ฮะ เป็นผลงานของคืนนี้ฮะวันนี้ไม่อยู่ดึกนะครับผมเพราะว่าวันที่ถ่ายคลิปนี้ก็ มาส่องหลายคืนแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปของคืนอื่นๆเดี๋ยวจะทยอยตัดลงนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้คลิปไหนตัดง่ายผมก็ตัดคลิปนั้นลงก่อนนะครับผมวันไหนว่างก็ตัดคลิปลงก่อนเดี๋ยวจะมีคลิปใหญ่ที่มาส่องก่อนคืนนี้ครับที่ได้เกือบเต็มลำนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผลงานก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคืนนี้ก็น้องๆก็ได้กันไปหลายตัวเหมือนกันนะครับผม นี่ก็พยายามจะหาเวลาว่างไปทำคลิปกลางวันบ้างนะครับผมนี่ทำคลิปกลางคืนมาหลายคืนแล้ว เดี๋ยวก็จะทยอยตัดให้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็เหนื่อยกันแล้วเริ่มจะดึกแล้วต้องลาก่อนสวัสดีครับนี่ผลงานของน้องสองฮะ8แต้มฮะนี่เขาคัดไซส์นะฮะน้องสองคัดไซส์นะครับ
โอ้ย
เกือบ10แล้ว
เอาไปทำกิน
ก๊อฟอะ
แต่สอง
แบ่งให้ก๊อฟหน่อย
เจออยู่ตัวใหญ่ยิงไม่ทัน
เอาก็เอา
ก๊อฟเอาแบ่งไปกิน
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอกเอา
ก็ให้น้องน้อยพูด
เอ้ปลารวม
ได้13ตัว
ทั้งหมดนั่นแหละ
พอไหมเอาตัวเล็กอีกไหม
เอาตัวเล็กให้ก๊อฟไปเลย ตัวเล็กนี่สิ
ไหวไหมเนี่ย
ว้า
โอ้หลุดไหม มือทำไมมือเขาใหญ่กว่ามือเราวะอันนี้ให้เอกให้หมดเนาะ
เวลาน้ำท่วมจะเดิน
เอาตัวใหญ่แล้ว
ปืนยิงแม่งเลย
ฮะ
ตัวใหญ่แล้ว เอาตัวเล็กไปเอาตัวนี้ไปแล้วก็เอาตัวใหญ่มา
ไหนตัวใหญ่
ไม่มีตัวใหญ่
หวังทำไมอยู่บ้านเยอะแยะ เท่ากันแหละ
เออเอา
เอาไปโลด
มา ไม่ปรากฏไม่ให้
ไปทำกิน
ขายหน้าบ้านพอดีเลย
ใช่
อุ้ยถ้ามากลางวันนะไม่ต้องห่วง
300 400ยิงได้400เลยเนี่ย
กลางวันนะเยอะกว่านี้อีก ไปเรา
หมายถึงว่า
เอาปลากดตัวเดียวพอ
เอาตัวใหญ่จัก3-4
ในบ้านอยากได้ปลากด กดน้อยสายซาเทน้ำทิ้งดีกว่า ไปราตรีสวัสดิ์ทุกคน อยู่นี่ไง ในถัง
ทางส้มไปไหนอ่ะ
ผักส้มปลา
ปลามันเต็มอ่ะ
ไม่ได้